สวัสดีครับผมบอมบี AKA Vigo AKA หัวหน้าแก๊งสะบัดนะ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม New Map Escape the Darkness ซึ่งเป็นเกมคล้ายๆกับ Dead by Daylight แต่เป็นสี่เหลี่ยมนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เล่นกันเลยดีกว่า โอ้โอ้โอ้มาแล้วหน้าเกมมีภาษาไทยด้วยเกมนี้ ซึ่งบอกเลยเกมนี้พี่เคยเล่นกับเหลี่ยมจัง Channel มาแล้วนะตอนนั้นก็ เล่นกันขำๆนะแต่ตอนนี้เราก็มาแล้ว เพิ่งบอกเลยเกมนี้สามารถเล่นได้เลยนะพอเข้าถึงเล่นได้เลย นี่ก็ออกจากสถานที่มา โง่ตอนนี้เขาให้เราทำ repair fuse box หรือว่าซ่อมกล่องไฟนั่นเอง ซึ่งตอนแรกเราต้องไปหากล่องไฟกันก่อนนะพี่ก็เป็นอ๋อโอยาเช่นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าพี่เล่นสายอะไรแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาฟิวอะไรกันก่อนอุ้ยมีนี่ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนอยู่ใกล้โอ้ เขาอยู่ด้วยกันเขาอยู่ด้วยกันเขาอยู่ด้วยกราฟเขาอยู่ด้วย นี่พี่ขอเดินออกไปก่อนรู้สึกเกมนี้จะไม่มีวิ่งนะ แต่พี่ต้องไปเอาเอ้ยนั่นผีอยู่ตรงนั้นเนาะ เป็นใจสันเนาะ เฮ้ย ยังใกล้มาก แต่ก่อนอื่นขอข้ามน้ำไปเกิดกินนะ ชิขอข้ามน้ำไปเอาฟิลก่อนในตรงนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นฟิลหรือเปล่าเกมนี้เดี๋ยวไม่ได้ด้วยเปิดประตูหน่อยแล้วกันปิดประตูด้วย เป็นคนมีมารยาทโอ้เป็นกล่องต้องมาเอาฟิลไหนปลดหน่อยสิ มีอะไรขึ้นไหม เป็นถูร้อยรอ ปึ๊บ pick up fuse ได้แล้วจากนั้นก็เดินเข้าไปเลยกัน โอเคต่อไปเราต้องไปใส่ฟิวใช่ไหม ต้องหาฟิว ไอ้ fuse box สิ โอ้โหผีอยู่นู่น เอ้ยอย่ามาไล่กูนะ ขอโทษก่อนนะครับ โอ้ยนี่น่าจะเป็นฟิวป่ะ นี่ไง ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ อันนี้พี่พยายามใส่นะใส่ไม่ได้มันสมัย อะไรหรืออาจต้องหาเพิ่มอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอหน่อย เฮ้ยนั่ง ตัวไปแผลหนึ่ง ขอเจี๊ยกวันนี้ขอเจี๊ยกหน่อยไปแล้ว โอ้ยโอ้ยเพื่อนเติมฟิล์มไปแล้วเนี่ย ช่วยด้วย คิดว่าตามมาไวมากเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อน กำลังนั่งอยู่ ไม่ใช่คนหรือเปล่าผมพี่เนี่ยติดอยู่ในนี้นะ แสดงว่าได้3ชีวิต เฮ้ยเพื่อน ช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนมีใครช่วยหน่อยไหม ติดไปสองแล้วพี่ติดอยู่แล้วพี่กำลังจะตายโอเคมีคนมาช่วยมีคนมาช่วย ยอดเยี่ยมคุณครับมาสาวน้อยฮิวพี่หน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย ฮิวหน่อยได้ป่ะ ซอมบี้ไอ้ ผีใกล้ใกล้เรามากเลยนะ ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยเพื่อน โอ้ยไปยืนเลยเฮ้ยตอนมันอยู่ใกล้ เพื่อนเพื่อนฮิวหน่อยฮิวหน่อย โอเคโอเคเติมมาเติม ช่วยกันเติมถังแก๊สจะได้หนีออกจากที่นี่ได้สักที โอ้ แสดงว่าพี่หายยังตอน พี่หายเจ็บแล้วยัง ไหนดูสิโอ้ยยังเจ็บอยู่ ยังเจ็บอยู่ เฮ้ย killer อยู่นู่น แม่ว่าด้านซ้ายเมื่อกี้เห็นแวบๆเฮ้ยชีด โอ้จีด ขอนี้หน่อยแล้วกันนะ ก้มหน่อย ก้มไม่ได้ด้วยถือแก๊สอยู่ ไปเลย โอเคโอเคโอเค เฮ้ยหนุ่มหนุ่มหิวแล้วหน่อย หนุ่มหิวหน่อย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเขาไล่มานู่น นะไปแล้วหนึ่ง โอเคไปละ ปิดประตูด้วย พอย่องหนีวะ ข้างอยู่ใกล้ เราไหมหวังเขาจะไม่จำสเกลแล้ว เสียงตีไม้ไปแล้ว นี่ก่อนหลบแป๊บ คืออ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ หิวหน่อยหิวหน่อย หิวไหม โอเคเขาเยอะแล้วก่อน เป็นยอดเยี่ยม โอ้หิวจะเต็มแล้ว โอเคเฮ้ย โอสุอู หิวแล้วน้องสาว แต่มีคนรากผีร้ายมา ไปเลย เออ เออ เออแจ้งไงน้องเองน้องรัก อย่าวิ่งลายเดียวกันอย่าวิ่งลายเดียวกัน ไปแล้ว เอ้ยช่วยทีเพื่อน ช่วยที ช่วยที ชุบทีมีใบฮิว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  ย่อย่อฮิวให้หน่อย โอ้ซ่อมเพื่อปั่นไฟ ไอ้ซ่อมพี่ก่อนน้อง ไอ้น้องรักเอ็งมาซ่อมพี่ก่อน เอาเครื่องใครอยู่ด้านนอกนะ เสียงมันใกล้มากเสียงหัวใจอ่ะ หลบมุมหา ปึ๊บ ถ่ายตัว <laughs> เฮ้ยหิวหน่อยหิวหน่อยเพื่อนเราเจ็บเพื่อน หิวหน่อยหิวหน่อย หิวหน่อยเพื่อนแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยอย่าวิ่งทางนั้นแม่สาวน้อย ทรงไม่ค่อยจะดีอู้ สลายเร็ว โอเคทางออกแล้ว เย็ดมาแล้วทางออก เก็บโน้ตแป๊บ เออ easy easy เหรอวะ เย้ผ่านแล้ว ตอนนี้ผ่านไป3คน ว้าว ใจ โอ้ยมีซื้อ perk ซื้ออะไรด้วยนะเนี่ย ทีมพี่น่าจะเป็น medic ฮิวตัวเอง ส่วนนี้ก็มี perk อะไรปลดล็อกตามเลเวล ดูได้ ไป ก็ ดูซิมีอะไรบ้าง โอเคถ้างั้นพี่คิดว่าพี่พอแค่นี้ก่อนแล้วกันมาเล่นขำๆเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะน้องๆถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะเดี๋ยวพี่ค่อยมาหาเกมอัดใหม่นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีบ๊ายบายครับ